จะง้อแฟนที่ทะเลาะกันหนักมากนะครับ จะใช้คำพูดยังไงนะครับ ที่ไม่ต้องขอโทษ ก็ไม่ต้องขอโทษนะครับนะถ้าการง้อที่ดีที่สุดคือการเฉยไว้ครับ การง้อที่ดีที่สุดคือการโฟกัสตัวเองให้ดูดีและ perfect ที่สุดครับ แม้ว่าคุณผิด แต่ถ้าคุณเปลี่ยนทรงผมใหม่ คุณเปลี่ยนวิธีการ match เสื้อผ้าใหม่ คุณเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ คุณเปลี่ยนรูปหน้าปกใหม่ คุณแค่โฟกัสตัวเองให้ดูดีมากที่สุด คุณทำตัวเองให้มีคุณค่ามากที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องไปขอโทษใคร ไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องไปขอคืนดีใครครับ แต่คนเหล่านั้นจะเข้ามาหาคุณเองครับ คนคนนั้นจะเข้ามาอ้อนวอนคุณเองครับ ไม่ต้องหาวิธีการ ไม่ต้องหาวิธีทางอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ใช้เวลาทั้งหมดโฟกัสพัฒนาตัวเองนะครับ โอเคไหมครับ การง้อที่ดีที่สุดคือการสร้างคุณค่าของตัวเองให้ได้เยอะที่สุดครับนะมันเหมือนกับการที่คุณเป็นดอกไม้ครับ ดอกไม้มีหน้าที่อะไรทำให้เกสรของตัวเองหอมมากที่สุดทำให้ตัวเองหน้าที่จะทำให้ผีมันดึงดูดผีเสื้อเข้ามาเองนะคุณต้องดึงดูดเขาเข้ามาคุณไม่อยากใช้ไม่อยากใช้ศัพท์คำนี้เลยว่าแต่ว่าคุณต้องทำให้เขาเข้ามาหาคุณเองครับพูดง่ายๆนะแล้วเขาเขาเข้ามาจากอะไรเข้ามาจากคุณค่าของคุณ ไม่ใช่การตื้อง้อขอขายกลับมาเถิดอ้อนวอนกลับมาอีกครั้งได้ไหมกลับมาอีกครั้งได้ไหมนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วต่างๆพวกนี้ครับอยู่กันไม่นานเชื่อครูครับใช้เวลาทั้งหมดโฟกัสและพัฒนาสร้างคุณค่าในตัวเองครับนะ